ก็ชื่อล่ามาริลาสมณสิทธิ์นะคะ ก็อายุ สี่สิบสี่ ปีนะคะ ก็เป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ แล้วก็ ได้มีโอกาสไปทำงานเป็นพยาบาลวิจัยอะค่ะ ของมูลนิธิวิจัยโรควัณโรคและโรคเอดส์นะคะ ในส่วนใหญ่ก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับ genetic อะค่ะ ที บี genetic อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้ได้รู้จักกระบวนการในการทำงานวิจัย แล้วก็เงินทุนที่ใช้ในการทำงานวิจัย แค่ตอนที่ไปทำนะคะ ตอนนั้นขอทุนสวรสถึงสิบล้าน แล้วก็ ก่อนจะตีพิมพ์ก็มีคนมาตรวจสอบอีกว่ามีการไม่ข้อมูลไหมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีก แล้วก็กว่าจะตีพิมพ์ได้ลงในเป็นเป็นอ่าเป็นนิตยสารเป็นหนังสือนะคะ แต่ก็รักในงานวิจัยและชื่นชอบมากเลยค่ะ แล้วก็แต่ว่าด้วยความที่อยู่กับคนไข้ในกลุ่มโรคติดเชื้อเนาะ ก็แล้วมีลูกเล็กด้วย ก็เลยรู้สึกว่าลูกเราอ่ะก็ยังภูมิต้านทานยังน้อยอยู่ยังต่ำอยู่ก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ พอเก็บเคสเสร็จนะคะ ก็ลาออกแล้วก็พาลูกมาอยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็ได้มีโอกาสมารู้จัก LifeVantage อะค่ะ ครั้งแรกที่ไปฟังเมื่อสองปีที่แล้วก็ประทับใจตั้งแต่แรกที่ตอนที่คุณน็อตซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน anti aging มากว่า ยี่สิบ ปี แล้วก็คุณน็อตเนี่ยได้อ่านงานวิจัยมา ตอนนั้นนะคะประมาณพันกว่าพันกว่างานวิจัย ก็ได้บรรยายแล้วก็ ประทับใจที่ว่ามีงาน peer review ถึง ยี่สิบห้า peer review แล้วก็แบบโห แบบ <laughs> คือบริษัทแบบ แบบมีมี third party ที่มารองรับเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ที่ประทับใจที่สุดก็คือมีงานตีพิมพ์ลงใน American Heart Association ซึ่งเป็นเป็นเป็นอ่าเป็น journal ที่ทางแพทย์และพยาบาลเราจะยอมรับกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจะสอบสอบเป็นพยาบาลที่ ซี พี อาร์ ขั้น Advanced เนี่ยค่ะ เราก็ต้องสอบใบ Certificate จากที่ของจากทางอเมริกา แล้วก็ต้องต่ออายุทุกปีค่ะ ตอนนั้นที่เคยได้ทำงานโรงพยาบาลกรุงเทพอะค่ะ เอ่อ แล้ว ก็ประทับใจตรงที่ว่าเป็นวิทยาศาสตร์แขนงใหม่ ซึ่งมีมหาลัยทางการแพทย์ยอมรับว่าเป็นเป็นเอ่อเป็นวิทยาศาสตร์แขนงใหม่ที่ไปช่วยในการคือจะแบบ มันเหมือนเอ่อเราเรียนไปเข้าเป็นวิทยาศาสตร์ที่เรียนเพื่อเข้าหาตัวเราเองไม่เรียนนะคะ คือ ตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่เรียนเพื่อเข้าไปหาตัวเราเอง ให้รู้ว่าในในมนุษย์เราเนี่ยค่ะมีความอัศจรรย์ในตัวมหัศจรรย์ในตัวเราก็คือเหมือนกับว่า เราเนี่ยมีเป็นมีสิ่งที่มีอำนาจอยู่ในตัวเราตั้งแต่เกิดมาแล้ว แต่ว่า เราอ่ะจะกลับไปทำให้เขากลับมีมีพลังอำนาจกลับมาเหมือนเดิมได้ยังไงนะคะ แล้วก็ รู้สึกทำให้รักในใน LifeVantage มากขึ้น แล้วก็เพราะว่าตัวนี้ได้ช่วยทำให้ชีวิตในในครอบครัวก็คือคุณแม่เนี่ยก็มีสุขภาพดีขึ้นลูกสาวที่รับ พันธุกรรมจากเราไปในเรื่องภูมิแพ้เรื่องอะไรเงี้ยเขาก็มีความสุขขึ้นค่ะ แล้วก็อยากจะบอกทุกๆคนนะคะมาช่วยกันร่วมกันไปบอกต่อสิ่งดีๆกับกับสิ่งนี้ให้ทุกคนได้รู้ว่าจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมีสิ่งที่ดีอยู่ในตัว มีสิ่งที่มีพลังอำนาจ มากับมากับเราตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ แล้วก็ไปเรียกเขาปลุกเขาโดยใช้ Nerve to Activator อะไรเงี้ยค่ะ ผลิตภัณฑ์จากบริษัทดีๆอย่างเงี้ยค่ะ มาช่วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ